อ่าสวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคเชิญเลยครับ
โอเคครับก็เอ่อวันนี้นะครับผมมีเอ่อหนึ่ง report นะครับก็เป็นรีวิวงบนะครับของตัว Thailand Future Fund นะครับเราก็ยังคงคำแนะนำ outperform นะครับที่ราคาเป้าหมายที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับก็ยังคงคาดอัตราเงินปันผลตอบแทนปีที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับแล้วก็ Market ไอ อาร์ อาร์ ระยะยาวเนี่ยที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้สิทธิกระแสรายได้ของกองเนี่ยที่มีอายุอีกราว ยี่สิบสามจุดเก้า ปีนะครับหรือประมาณ ยี่สิบสี่ ปี ก็เมื่อวันศุกร์นะครับ Thailand Future Fund เนี่ยประกาศงบนะครับเป็นงบปีนะครับ Fiscal Year สองพันยี่สิบสี่นะครับก็มีการประกาศ Net Loss นะครับออกมาก้อนใหญ่นะครับที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาทนะครับสำหรับไตรมาสที่สี่ ของปีงบประมาณของเขานะครับหลักๆก็เกิดจากในแง่ของการขาดทุนนะครับจากการประเมินสินทรัพย์นะครับซึ่งเกิดขึ้นบนทางด่วนเส้นตัวฉลองรัชแล้วก็บูรพาวิถีนะครับไตรมาสนี้นะครับตัว Thailand Future Fund เนี่ยมีมีการประกาศ Net Loss ออกมานะครับที่ หนึ่งจุดเก้า เอ่อพันล้านบาทนะครับสำหรับไตรมาสที่สี่นะครับหลักๆก็เกิดจากสาเหตุการขาดทุนการประเมินสินทรัพย์นะครับบนเอ่อทางด่วนนะครับสองเส้นทางนะครับของกองเนี่ยก็คือเส้นตัวฉลองรัชแล้วก็ตัวบูรพาวิถีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองกันในเชิงของกำไรหลักในไตรมาสนี้นะครับยังออกรายงานออกมาได้เติบโตค่อนข้างดีนะครับที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็บวก แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับการเพิ่มขึ้น year on year เนี่ยหลักๆก็จะมาจากในแง่ของอัตราค่าผ่านทางนะครับหรือว่า toll rate นะครับที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นมานะครับเอ่อตามรอบนะครับตั้งแต่เดือนหนึ่งมีตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมานะครับในขณะที่การเพิ่มขึ้น Q on Q เนี่ยก็จะมาจากปริมาณเอ่อ traffic ที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก seasonal แล้วก็วันยกเว้นค่าผ่านทางนะครับที่เอ่อไม่ได้มีนะครับสำหรับสำหรับไตรมาสที่สี่นะครับโดยกำไรหลักที่มากกว่าที่เราคาดไว้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เกิดจากหลักๆเนี่ยก็คาดว่ามันจะมาจากในแง่ของ toll rate นะครับที่ทำได้ดีกว่าคาดนะครับปิดปีเนี่ยตัว Thailand Future Fund เนี่ยปีนี้นะครับกำไรหลัก Fiscal Year สองพันยี่สิบสี่เนี่ยออกมาที่ สองพัน ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ขอโน้ตไว้นิดนึงนะครับไอตัวเอ่อการประเมินเอ่อมูลค่าสินทรัพย์เนี่ยเอ่อเท่าที่เรา track ตัวเลขดูนะครับเอ่อผู้ประเมินเนี่ยก็มีการปรับในเชิงของ assumption เอ่อในส่วนของเส้นฉลองรัชเนี่ยลงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบน traffic ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงห้า ปีแรกนะครับในขณะที่ตัวบูรพาวิถีเนี่ยก็มีการปรับลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วรอบการประเมินต่อๆไปของ Thailand Future Fund เนี่ยในแง่ของตัว Traffic เนี่ยก็จะมีการประเมินรอบใหญ่ๆเนี่ยอย่างน้อย สาม ปีนะครับแล้วก็จะมีการประเมินทุกๆปีเอ่อ annual เอ่อทุกๆหนึ่งปีนะครับผม ส่วนในแง่ของเงินปันผลเนี่ยในไตรมาสนี้นะครับเราคาดว่า Thailand Future Fund เนี่ยก็เดี๋ยวจะประกาศออกมานะครับในช่วงไม่กี่วันหลังจากนี้นะครับเราคาดไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปด บาทนะครับก็บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับล้อตามกำไรหลักนะครับแล้วก็คิดเป็น annual yield นะครับหรือว่า yield ต่อปีเนี่ยที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยภาพเงินปันผลของปีนี้นะครับของ Thailand Future Fund เนี่ยก็คาดว่าจะจ่ายออกมาได้ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ บาทต่อหน่วยนะครับก็เป็นระดับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขึ้น มาอยู่ที่ yield ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี growth ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับในแง่ของปริมาณ traffic นะครับปีนี้นะครับเราคาดว่า Thailand Future Fund เนี่ยจะรายงานออกมาได้ทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลที่ mix กันนะครับเอ่อ ประมาณสักสามปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือการทำงานแบบไฮบริดนะครับปัจจัยที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปัจจัยที่สามเนี่ยก็คาดว่าจะมาจากผลกระทบจากการปรับอัตราค่าผ่านทางขึ้นมาน่าจะมีเอ่อ negative effect เล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราคาดว่ากำไรปกติของตัว Thailand Future Fund เนี่ยในปี Fiscal Year สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ปี Fiscal Year สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็น่าจะเติบโตได้นะครับที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับหนุนโดยอัตราค่าผ่านทางนะครับที่ยังเอ่อที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ปริมาณการจราจรเนี่ยที่คาดว่าจะกลับมาเติบโตได้ในระดับปานกลางนะครับตามกิจกรรมเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับเราคาดว่า yield ต่อปีของปี Fiscal Year สองพันยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ของตัว Thailand Future Fund เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สรุปสุดท้ายนะครับเรายังคงคำแนะนำ outperform นะครับสำหรับตัว Thailand Future Fund นะครับโดยคงราคาเป้าหมายไว้ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับสำหรับสิ้นปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า นะครับเราคาดว่า Thailand Future Fund เนี่ยน่าจะรายงานการเติบโตของเงินปันผลนะครับที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับแล้วก็ Market ไอ อาร์ ระยะยาวเนี่ยเรายังทำไว้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้อายุสิทธิ กระแสรายได้สุทธิของกองเนี่ยที่ยังอยู่อีกประมาณสัก ยี่สิบสี่ ปีนะครับของผมก็สรุปประมาณนี้ครับ
ครับโอมพี่ถามนิดนึงแล้วถ้าเราให้โอมเปรียบเทียบอ่ะคือคือตอนนี้พี่ว่าหลายๆคนกำลังจะดูเรื่อง search for yield เนาะนะครับเอ่อแบบถ้าให้โอมลองเปรียบเทียบระหว่างถ้าเป็นนักลงทุนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าใช้เขาเลือกระหว่าง TFFIF หรือบางคนไปมองเรื่องของเกี่ยวข้องกับเอ่อ ดี เอฟ หรือเป็น Jazz If อย่างเงี้ย โอมคิดว่า character ของ สองสาม กองเนี้ยโอมคิดว่าแต่ละกองมันมีจุดเด่นยังไงเผื่ออยากใครใครอยากจะบอกว่าเฮ้ยไม่เอา ไอ ซี ที อยากจะเอาเอ่อ transport อย่างเงี้ยคือลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้หน่อยว่าคนซื้อกองนี้หรือกองไหนเนี่ยข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไง
โอเคครับสำหรับเอ่อเรามองว่าทั้งสามตัวเนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม Infra Fund นะครับซึ่งลักษณะ character ก็จะมีความคล้ายกันนิดนึงตรงที่ว่าเอ่อกระแสรายได้ละกันจะค่อนข้างมีความเอ่อมั่นคงนะครับเอ่อถ้ามาขอเอ่อบอกในในเชิงของข้อดีของตัว Thailand Future Fund เนี่ยก็ต้องบอกว่าหนึ่ง
อืม
หนึ่งก็คือว่า เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีภาระหนี้หรือภาระในแง่ของ operating expense อะไรที่มากนะครับปริมาณของ traffic เนี่ยที่ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะ flat นะครับแต่ก็ flat อยู่บนเส้นทางเอ่อทั้งฉลองรัชแล้วก็บูรพาวิถีเนี่ยที่มันยังเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางหลักนะครับสำหรับการจราจรที่คนยังต้องมีโอกาสใช้นะครับแต่เราอาจจะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาก็เอ่อปริมาณ traffic อาจจะดู flat ลงนะครับแต่ก็จะมีปริมาณ traffic บนเส้นของบูรพาวิถีนะครับเอ่อที่ยังสามารถเติบโตขึ้นได้บ้างนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากในแง่ของเอ่อปริมาณนักท่องเที่ยวที่เติมเข้ามานะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ direct มากนะครับซึ่งส่วนตรงนี้ผมก็เลยมองว่าเอ่อภาพของเอ่อกระแสในแง่ของอัตราเงินปันผลที่จะสะท้อนมาให้กับผู้ถือหน่วยเนี่ยของ Thailand Future Fund เนี่ยน่าจะทำได้เอ่อสูงขึ้นแต่อาจจะสูงขึ้นไม่มากแต่ความหมายคือในการรับ yield ที่ปัจจุบันนี้ที่ หกจุดแปด ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับกลับกันก็คือถ้าเป็นในฝั่งของเอ่อ Telco Infra Fund เนี่ยก็ เข้าใจว่าในภาพของเอ่อปีหน้าเองเนี่ยในแง่ของกระแสรายได้แล้วกันก็จะมีความค่อนข้างนิ่งและมีความแน่นอนแล้วนะครับแต่ทั้งสองกองเนี่ยก็จะมีเอ่อ risk บางส่วนนะครับโดยเฉพาะของตัว ดี ไอ เอฟ เองเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของภาระการจ่ายคืนชำระหนี้นะครับที่จะมีการ
อืม
negotiate ขึ้นนะครับซึ่งส่วนตรงเนี้ยเออเราอาจจะยังไม่ได้รู้ตัวเลข
อืม
exact number ว่าภาระการจ่ายหนี้ของปีหน้าและปีถัดไปเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่า downside บนประมาณการของเงินปันผลเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีมากนะครับเมื่อเมื่อเทียบกับที่เราทำนะครับซึ่ง เอ่อลงมาที่ bottom line เนี่ยก็เลยต้องบอกว่าเราก็จะเห็นว่าในแง่ของ yield เนี่ยถ้าเมื่อเทียบกันเนี่ยในเชิงของ risk adjust แล้วเนี่ยในเชิงของ Telco Infra Fund เนี่ยดูเหมือนว่าจะให้ yield ที่มากกว่านะครับบน risk ที่อาจจะสูงกว่านะครับซึ่ง yield ของตัว ดี ไอ เอฟ เองเนี่ยของปีหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่ที่เราทำ นะครับส่วน Thailand Future Fund เนี่ยจะอยู่ราวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนตรงนี้ก็มีความต่างกันตรง risk ส่วนหนึ่งนะครับเราก็มองว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยมันก็เลยบอกว่า อาจจะเป็น character ของว่าใครชอบตัวไหนมากกว่าถ้าชอบตัวที่ไม่ได้ต้อง concern หรืออะไรมากเนี่ยก็ Thailand Future Fund ก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวนะครับในช่วงเอ่อ period นี้ละกันที่ที่ก็ยัง gain ในแง่ของเอ่อ yield ที่ยังเป็น uptrend อยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อืม โอเค ชัดเจนมาก วันนี้ขอบคุณทางโอมมากครับ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ